สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะอ่ะก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับนะก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับ อ่านี่ครับพี่ๆเห็นพระชุดนี้แล้วนะครับก็ไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นบางขุนพรหมแน่นอนเนาะ <coughs> อ่าก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตอธิบายเนาะเอ่อขอรบกวนฟังตรงนี้นิดนึงนะพี่นะสำหรับคนที่เคยเข้าอ่าเพิ่งเข้ามาดูใหม่อย่างนี้เนาะหรือว่าอ่าทบทวนความรู้กันนิดนึงนะพี่นะเนี่ยครับ อ่านี่มีอ่าเขาเรียกว่าข้อมูลความรู้เนาะอ่าลงไว้ที่เนี่ยครับอ่าสมเด็จบางขุนพรหมนะพี่นะ เนี่ยครับดูได้เลยนะครับเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังคร่าวๆเป็นบางอย่างเนาะ <coughs> เนี่ยครับตายางพระสมเด็จบางขุนพรหมกุใหม่นะครับอ่าหลายท่านอาจจะสงสัยเรื่องตายางของพระสมเด็จบางขุนพรหมว่ามีกี่แบบและใช้สีอะไรในการประทับตานะครับอันนี้ก็กดแคปและอ่าและได้เลยเนาะ เนี่ยครับอ่าไม่มีหนังสือเล่มไหนที่กล่าวถึงตาประทับว่ามีกี่แบบแม้กระทั่งหนังสือของตียัมปวายนะครับ อ่าส่วนก็ <coughs> อ่านได้เลยนะพี่เนาะเนี่ยครับสีของประทับตาไม่ได้มีแค่สีม่วงนะครับหรือแค่สีน้ำเงินแต่ที่ใช้ประทับมีทั้งสีม่วงสีน้ำเงินยังพบตาประทับสีเขียวสีแดงเนาะ ซึ่งสองสีหลัก อ่าสองสีหลังพบได้น้อยเนาะอ่านี่ครับปัญหาพี่น้องเนี่ยครับเนาะบางคนสงสัยครับว่าทำไมหมึกดูใหม่จังครับหมึก ทำไมหมึกที่ประทับ หลังพระสมเด็จดูใหม่นะครับเพื่อให้เห็นภาพนะครับเข้า Google และเซิร์ชคำว่ากฎหมายตาสามดวงนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าให้ดูเลยนะพี่เนาะ อ่ะพอดีผมก็นี่อ่ะ กฎหมายตาสามดวงนะครับพี่ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งนะครับนี่ดูรูปภาพนะครับ เนี่ยครับ โอ้โหดูเห็นไหมพี่ อันนี้คือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับคือหมึกยังแจ่มอยู่เลยนะพี่นะอ่าเดี๋ยว ให้ดูนะครับอันนี้คือเป็นความรู้นิดนึงนะพี่นะเป็นความรู้นิดนึงนะครับอันนี้ครับ นี่ ตั้งแต่ รัชกาลที่หนึ่งเนาะประมาณปีพศนะครับสองสามสี่เจ็ดนะพี่นะสองสามสี่เจ็ดเนี่ยตั้งแต่เนี่ยเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับอ่าได้ ทรงพระกรุณาอันนี้คือให้ดูเทียบเป็นตัวอย่างนะพี่นะว่าอ่ากฎหมายหมึกหมึกหลังด้านอันนี้เนาะ นะครับ เอ่อเดี๋ยวนะครับเมื่อกี้เท่าปีเท่าไหร่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมบวกลบให้ดูนะกี่ปี สองสี่สามเจ็ดนะพี่นะเนี่ยสองสี่สามเจ็ด อ่าปีนี้เดี๋ยวนะครับปีนี้ปีหกแปดเนาะก็สองห้าหกแปดลบ อะไรนะเดี๋ยวลืมอีกแล้ว อ่าสองสามสี่เจ็ดนะครับ ลบ สองสาม สี่เจ็ดนะครับ อ่ะนี่ครับก็สองร้อยกว่าปีเลยสองร้อยยี่สิบเอ็ดปีก็คือจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับก็คือว่า เนี่ยครับบางคนสงสัยเนาะเรื่องหมึกอ่ะทำไมดูใหม่จังนะครับนี่คือหมึกนะพี่นะ อ่าอันนี้ก็ประทับตาเมื่ออะไรนะปีสองพันห้าร้อยนะพี่นะอันนี้เป็นกุใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเป็นกุใหม่ทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็ส่วนนะครับ เอ่อเดี๋ยวนะครับ อ่านี่อีกอย่างหนึ่งนะพี่นะพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับกุใหม่ประทับตาทุกองค์พระที่ออกจากกุปีสองพันห้าร้อยไม่ได้มีการประทับตาทุกองค์ครับอ่าก็คือว่าปีสองพันห้าที่ออกแตกกุเมื่อปีสองพันห้าร้อยคือบางองค์ก็ไม่ได้มีการประทับตาเนาะอันนี้ครับซึ่งเซียนหลายท่านก็จะจับกุเก่าและเพิ่มราคาซึ่งเป็นผลทางการตลาดเนาะ อ่านี่ครับสำหรับเพื่อนๆอ่าสำหรับบทความนี้อยากให้เพื่อนๆนะครับสมาชิกลองนึกตามความเป็นจริงครับสุดท้ายสิ่งสำคัญนะครับที่สุดคือการพิจารณาเนื้อหานะครับอ่าพิมพ์ทรงและต้องมีความศรัทธาครับอ่า นี่ครับถ้าท่านเปิดใจอย่างเป็นกลางพระแท้มีอยู่ครับซึ่งอ่าศึกษาแบบไหนสะสมแบบนั้นอ่านี่ผมก็จะพูดเน้นย้ำเนาะว่าเคยพูดไว้เนาะว่าศึกษาแบบไหนสะสมแบบนั้นนะครับ อ่านี่ครับเห็นไหมตาประทับเนาะ อ่าอ่านี่ครับนี่อ่าเป็นตาประทับนะครับวัดใหม่อมตะรสคือพระชุดนี้นะครับผมได้อ่า <coughs> เช่ามาเนาะก็มี ตาประทับด้านหลังทุกองค์เลยนะครับอ่ะ ก็ขอบคุณนะครับพี่นะที่รับฟังคลิปกันเนาะถึงตอนนี้นะครับอ่าเดี๋ยวไม่เสียเวลาเนาะก็ <coughs> เข้าเนื้อหากันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมมีมาแค่สิบเอ็ดองค์เองนะพี่นะ สิบเอ็ดองค์เนาะอ่า อ่าองค์นี้นะครับรายการที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับไฟแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ารายการที่หนึ่งองค์นี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับอ่าองค์นี้มีเส้นใต้ฐานด้วยเนาะอ่า <coughs> นี่จะเป็นหมึกสีน้ำเงินนะครับนะเป็นหมึกสีน้ำเงินเนาะ เนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่คราบกุเก่าๆเลยนะครับ อ่านี่ครับคราบกุคราบไข่นะครับเนาะ อ่าองค์นี้นะครับ จะมีความหนึกด้วยนะพี่นะเนี่ยเห็นไหมมีความ <coughs> ความหนึกเนาะ อ่าโอ้โหหมดแล้วหมดเลยนะครับพี่เพราะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผมบอกเลยนะครับเนี่ยโอ้โหแบบ ได้มาแล้วได้มาแบบเนี่ยได้สิบองค์แล้วพี่เนาะ คือหายากอยู่นะพี่นะเนี่ยโอ้โหดูครับ อ่านี่ครับด้านหลังมีตาประทับเนาะอ่ารายการที่หนึ่งครับห้าร้อยบาทนะครับพี่ อ่า ก็ พร้อมกล่องเลยนะพี่นะพร้อมกล่องเลย ต่อไปครับรายการที่สองนะครับอ่าเราหยิบมาทีละองค์นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ อืมอ่านี่ดูด้านหลังเลย เป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานคู่บางหุ่นพรหมนะครับ อ่าตาปั๊มก็ค่อนข้างชัดอยู่เนาะพี่เนาะ อ่า นี่ครับโอ้โหดูครับพี่คือทุกองค์นะครับเป็นเนื้อหาบางขุนพรหมเลยนะครับเนาะ อ่าเราสะสม <coughs> อ่าเราสะสมพระแบบ อ่าขออภัยครับ เราศึกษาพระแบบไหนเราก็สะสมแบบนั้นนะพี่นะเนาะ อ่าพิจารณาพิมพ์ทรงนะครับนะพิจารณาพิมพ์ทรงแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยคือการศรัทธานะพี่นะ เนี่ยครับเราต้องศรัทธาพระนะครับเนาะอ่า โอ้โหนี่ครับพี่พี่ นี่ครับ สวยงามเลยนะครับพี่พี่ ครับกุครับลาเนาะอ่ะรายการที่สองครับเป็นพิมพ์ฐานคู่นะพี่นะ อ่าต่อไปครับอ่ารายการที่สามนะครับ อ่านี่ครับตรงนี้ครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับนะ โอ้โหตรงนี้ก็ตาปั๊มค่อนข้างติดชัดเลยเนาะ อ่า เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับบางขุนพรหมเนาะ <coughs> อ่าชื่นชอบยังไงทักไลน์หรือโทรมาปิดกันได้เลยนะครับพี่ๆอ่ารบกวนอีกอย่างหนึ่งเนาะบอกกันทุก อี พี เลยนะครับอ่ารบกวนดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันด้วยนะครับนะ อ่านี่ครับ อ่าเนื้อหาครับเนาะมีคราบกุนะพี่นะมีคราบกุแล้วก็อ่า จะมีความหนึกด้วยนะพี่นะมีความหนึกนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหดูดิพี่อันนี้สวยเลยนะครับนี่ตาปั๊มค่อนข้างชัดเจนนะครับเนี่ยมีด้านล่างก็วัดใหม่อมตะรสเนาะ อ่ะรายการที่สามนะครับพี่รายการที่สามพิมพ์เส้นด้ายครับ อ่ามีหลายพิมพ์นะพี่น้องมีหลายพิมพ์นะครับ โอ้โห ครู่นะครับเดี๋ยว ต่อไปครับรายการที่สี่นะครับเอาบนบนก่อนเลย <coughs> อ่านี่ครับวัดใหม่มาตรถนะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่เนาะอ่า โอ้โหเนี่ยดูครับพี่พี่ คาบกุคาบไข่นะครับนี่ครับบางคนเรียกขี้กุอ่ะไม่ว่ากันนะพี่เนาะ บางคนเรียกฟองเต้าหู้อ่ะได้เหมือนกันนะพี่นะ คาบกุฟองเต้าหู้ขี้กุเนาะอ่า นี่ครับอืม อ่านี่เป็นมวลสารพระซุ้มกอด้วยเนาะอ่า นี่ครับอือดูครับตายปั๊มเนาะสวยเลยนะพี่นะ อ่าสวยคมครับพี่นี่ อ่ะรายการที่สี่นะครับพี่ อ่ารบกวนนะครับเนาะถ้าพี่ๆจะมาปิดพระ อี พี นี้ถ้ารบกวนเป็นแจ้งหมายเลขได้ก็จะหาพระได้ไวขึ้นนะพี่เนาะแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนถนัดแคปรูปก็ขอเวลาหานิดนึงนะพี่นะถ้าบอกเป็นหมายเลขเลยปุ๊บเดี๋ยวผมจะหาได้ไวขึ้นนะพี่นะเพราะว่าแต่ละองค์นี่คือมีคราบกุเหมือนกันจะดูยากหน่อยเลยพี่นะ อ่ะอันนี้องค์ที่สี่นะครับเมื่อกี้ครับ <coughs> ต่อไปครับองค์ที่ห้านะครับ งานที่ห้าครับก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่โอ้โหนี่ครับ อ่านี่ครับโอ้โหดูครับพี่ๆคราบกงคราบกุนะครับ นี่ครับ ชอบถูกใจครับปิดกันเข้ามาได้เลยเนาะ นี่ครับคราบกุเดิมๆนะพี่นะคราบกุเดิมๆนะครับ อันนี้ตั้งแต่แตกกุปีสองพันห้าร้อยก็กี่ปีแล้วครับเนี่ย หกสิบกว่าปีนะพี่นะหกสิบกว่าปีเนาะ โอ้โหดูครับพี่ หมึกยังชัดอยู่เลยเนาะสวยมากนะพี่นะค่อนข้างหายากนะพี่นะแบบนี้เนาะ เนี่ยหาได้แบบหมึกปั๊มค่อนข้างครบแล้วสวยคมแจ่มแบบนี้นะพี่นะอ่ะรายการที่ห้านะครับ ต่อไปครับรายการที่หกนะครับ หยิบได้พิมพ์ไหนก็เป็นเอาพิมพ์ลันพิมพ์นั้นเลยนะพี่นะอ่า นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนาะ โอ้โหดูครับพี่ส่วนมากนะครับเนื้อหาจะ เอ่อใกล้เคียงกันเลยเนาะเพราะว่ามาจากกุเดียวกันเลยนะครับ บอกแล้วนะครับว่าผมว่าชุดนี้นะครับน่าจะเก็บอยู่ที่เดียวกันเนาะเพราะว่า คือในเจดีย์นะครับ เก็บไว้หลายตำแหน่งมากนะพี่นะ ก็คือการเก็บพระแต่ละที่นะครับ ก็เอ่อ เขาเรียกนะเก็บเก็บคือเก็บตรงไหนนะพี่นะก็คือแบบ เนื้อแบบจะไม่เหมือนกันนะพี่เนาะคือแบบแต่แล้วแต่ที่เก็บด้วยนะพี่นะว่าพระองค์นี้จะอยู่โซนแบบใกล้ความเย็นความร้อนความชื้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือพระเนื้อหาก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพนั้นนะพี่เนาะอ่ะอันนี้องค์ที่หกนะครับ ต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับโอ้โหคลิปนี้น่าจะสั้นแน่เลยนะพี่น้องพอดีก็ กลัวจะไม่พอหรือเปล่าพี่อ่าคลิปนั้นก็ ไม่พอนะพี่นะที่ว่าได้มาสิบห้าองค์โอ้โหเสียดายเนาะที่ว่ามีรอยจานนะพี่นะ อ่ะอันนี้ก็ ถ้าไม่พอจริงๆก็ ไม่ไม่รู้สิ <laughs> ก็เดี๋ยวผมพยายามนะพี่นะพยายามจะหาให้ ให้ได้นะพี่แต่มันหายากคือจะให้หามาแบบเป็นครบชุดแบบนี้เนาะแบบได้มาทีละเยอะๆแบบเนี้ย มันหายากอยู่นะพี่นะ อันนี้ครับรายการที่เจ็ดนะพี่นะ ก็ถ้าปิดไม่ทันเดี๋ยวรอดู อี พี หน้าเนาะว่าอ่า อี พี ต่อต่อไปแล้วกันเนาะก็กดติดตามไว้นะพี่นะ เนี่ยครับ โอ้โหอันนี้ครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับนะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ อ่านี่ครับสวยๆเลย <coughs> เกศบัวตูมบางบางขุนพรหมนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยได้พบเห็นเนาะนี่ถือว่าสร้างน้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะ นี่ครับ ดูเนื้อหานะครับพี่ๆ นี่ครับเพราะว่าผมก็อยากให้พี่ๆได้เช่ากันก็คือตามกติกาของเรานะพี่นะ ใครปิดก่อนได้ก่อนนะครับ <coughs> ใครปิดก่อนได้ก่อนเลยนะพี่ๆ ตรงนี้ครับรายการที่เจ็ดนะครับนะรายการที่เจ็ดนะครับพี่เกศบัวตูมเนาะ ต่อไปครับ รายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะครับ อันนี้พิมพ์อะไรครับเนี่ย อ๋อพิมพ์อะไรนะสังคติมีหูนะพี่นะเนี่ยพิมพ์สังคติมีหูนะครับผมอ่า ดูครับครับกุเดิมๆเลยนี่ครับ พิมพ์สังคติ มีหูนะครับ นี่ครับครับกุเดิมๆนะครับพี่ๆครับครับกุเดิมๆเลย ชอบถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆครับอย่ารอช้านะครับอ่า <coughs> รายการที่แปดนะครับนะรายการที่แปด ต่อไปครับรายการที่เก้านะครับอ่า นี้เป็นเส้นด้ายนะครับนะเป็นพิมพ์เส้นด้ายเนาะโอ้โหเก่าๆเลยนะครับพี่ๆนี่ ครับกุ เซมเลยนะครับ มีมาสิบเอ็ดองค์เองนะครับพี่ๆวันนี้นะครับเนาะ ชื่นชอบไงครับก็ปีกันเข้ามาได้เลยนะครับอ่ะ น่าจะเป็นพวกผลึกแคลไซต์นะครับนะอ่ะ ข้างหลังนะครับอือหือพอเห็นมวลสารอยู่เนาะอ่าเป็นเขียวเม็ดแดงนะครับ อ่ะในการที่เก้านะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบนะครับ <coughs> อ่ะองค์นี้ก็เดี๋ยวนะครับเป็นพิมพ์สังคติมีหูอีกหนึ่งองค์นะครับนะพิมพ์สังคติมีหูอีกหนึ่งองค์เนาะ อ่า โอ้โหนี้ไม่ถึงยี่สิบนาทีเท่ามั้งเนาะ อ่ะไม่ว่ากันนะพี่นะเดี๋ยวถ้าได้มาอีกผมก็หามาให้อีกนะครับไม่อ่า แต่น่าจะนานเลยนะพี่เนาะเพราะว่าผมเคยมีมาแบบได้หลายๆองค์แบบนี้ก็โอ้โห หลายเดือนเลยนะครับพี่ นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่เป็น พิมพ์สังคติมีหูนะครับนะสังคติมีหูเนาะ ตรงนี้ครับรายการที่สิบครับ พิมพ์สังคติมีหูนะครับผมอ่า ต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับพี่รายการที่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้พิมพ์อะไรเนี่ย นะครับอืมน่าจะฐานแซมหรือเปล่าครับ เนี่ยครับ <coughs> อ่าฐานอ่าด้านหลังตาปั๊มชัดเจนเนาะ เอ่อองค์นี้น่าจะ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่ <coughs> เนี่ยเหมือนจะมีใบหูด้วยหรือเปล่าเนาะแล้วก็ เนี่ย เพราะว่าถ้าเป็นเกต บัวตูมนี่เอ่อตรงหน้าอกจะใหญ่เนาะ อันนี้ก็หันแซมนะเพราะหน้าอกเล็กนะครับเรียวหน่อยนะพี่เนาะ อ่ะฐานแซมบางขุนพรหมนะครับวงนี้ครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับนะเหมือนจะมีแค่พิมพ์เดียวเองนะพี่นะในวันนี้นะครับ พิมพ์ฐานแซมเนาะ นี่ครับ ดู รายการที่สิบเอ็ดนะครับ อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทาง หากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับ ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ